สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ยายต่อมชุมแพมาอีกแล้วจ้า พี่น้องมากินข้าวกับแกงปลา แกงปลาดุก แล้วก็ ตำมะเขือจ้าพี่น้อง ตำมะเขือกรอบ กินข้าวเที่ยงกันจ้า พี่น้องมามาจ้ามา กินนำกันจ้า ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บเป็นบ้านนี่เด้อค่ะ พี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆจ้าทั้งคนเก่าคนใหม่เนาะจ้าเนาะ มาได้จ้ามาเด้อทั้งต่างประเทศ เมืองไทยสปป.ลาวเฮาจ้า มาจ้าผักกะมีอันนี้ละจ้า แรดิชต้นแรดิชที่ยายปลูกเลยจ้ะพี่น้องบ่ได้กินดอกหัวเพิ่น อันหากมันลอยโพดพี่น้องขี้ดินหน่อยเนาะ เลยบ่ได้กินหัวกินต้นมันก็เอาเนาะพี่น้อง มาจ้ามากินนำยายต่อมชุมแพแซ่บเป็นบ้านค่ะพี่น้องมามาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีค่ะ พี่น้องมามาจ้ามากินกันเลยจ้า ตำบักเขือ แกงปลาพี่น้อง หมอนตั้งย้ายก็ได้ตำบักเขือ ปูปลาร้าจ้ะ ผักก็มีต้นและดีสองต้นจ้ะพี่น้อง <laughs> ไปซื้อหัวมันกินเนี่ย ก็ไก่บิ๊กซีไก่โลตัสจ้ะพี่น้อง ยายอยู่ตลาด โลตัสก็มีอยู่แต่มันเป็นโลตัสหน่อยบ่มีขาย กินต้นมันนี่แหละเนาะ ปลูกก็ไม่ได้กินหัวจ้ายายปลูกไม่อยู่เหลืออยู่ซองหนึ่ง มามาจ้ะ แต่ยังหัวเนาะ กำลังจะเป็นหัว หาสิบมื้อแล้วพี่น้อง เป็นต้นแบบง่ายเนาะจ้ะ ดินมันหน่อยอะ แล้วหากมันลอยนี่มันจะบ่เป็นท่าน ตำมะเขือแซ่บๆพี่น้อง ตำมะเขือปูปลาร้า แกงปลาก็แซ่บ ต้นงามงาม ยายอัน เอานมจืด นมจืด นมสด หัว เฮ้ย ใหญ่เลยงามจ้ะพี่น้อง แต่ขี้ดินมันบาง ยายเข้าไปเบิ่งคลิปเพิ่นนั่น ที่เพิ่นปลูก สอนวิธีปลูกได้ดีไหมเนาะ แล้วฮากมันลอยแล้วมันสิบ่เป็นหัวซั่น มาจ้ะมา ยายต่อมคึดฮอดทุกคนเด้อจ้าพี่น้อง ตำมะเขือแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บ ตำมะเขือกรอบ ตำปูปลาร้ามะเขือ ยายน้อย แฟมิลี่แล้วว่า เราซื้อกิน ที่แม่นเราซื้อในโลตัสแหละ มากันนะ ยายต่อมมันอยู่ไกลโลตัสไง เผ็ดแซ่บพี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ด ทั้งฮ้อน แกงปลา กินอยู่ข้างบ้านจ้ะพี่น้อง ข้างห้องเช่า สมชื่อบ้านๆ ล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ วิวบ่สวยบ่งามจ้ะพี่น้อง ว่าบ้านๆ เพื่อบ้านๆ คักแน่จ้ะพี่น้องเอ้ย เตามันแคบ ยายก็เลยต่อออกมาเฮ็ด หม่องเฮ็ดกับข้าวข้างนอกจ้ะพี่น้อง อยู่แบบบ้านๆ เป่าเบียร์ยายต่อมเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นเพื่อนกันไปโดนๆ จ้า คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อพี่น้อง โดนเติบแล้วจ้า ยายย่านยาวโพด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมได้เด้อจ้า ไปแล้วจ้าพี่น้อง ยายให้กินต่ออยู่ ตำมะเขือ เผ็ดแซ่บพี่น้องเอ้ย ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ตำมะเขือแซ่บหลาย ปูปลาร้า แกงปลา ไปแล้วจ้า ร่ำรวย ร่ำรวย สุผู้สุคนเด้อจ้า เดี๋ยวยายสิตามเข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆ อยู่หยอกจ้า ขอบคุณจ้า